ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ເຮົາຊິໄປทำบุญเนาะ ไหว้พระวัดหัวลำโพงเนาะ โอเค เดี๋ยวเฮาไปกันเลย และตอนนี้เฮาก็มาอยู่ในโลตัสฟอร์จูนเนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินไปวัดหัวลำโพง โอเค ไปเลย โอเค ก่อนสิไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือน โอเคพี่น้อง และตอนนี้เฮาก็สิลงใต้ดิน นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินเนาะ นี่สิลง อันนี้ก็ตึก ก็เนี่ย ก็นั่งลงบันไดเลื่อนลง และนี่ก็คืออยู่ข้างล่าง อยู่ด้านล่างเป็นอุโมงค์ ด้านล่างรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นห้างเลยเนาะ จะเป็นห้างเลยด้านล่าง ฝั่งนู้นก็เป็นเซ็นทรัลพระราม 9 ฝั่งนู้น เฮาก็นั่งลิฟต์บันไดเลื่อนลงอีก ลงไปอีก จะนั่งรถไฟข้างล่าง รถมันอยู่ข้างล่างเนาะ ตอนนี้เฮาก็มา สิมาซื้อคีย์การ์ด ซื้อบัตร ซื้อเหรียญหยอดรถไฟฟ้า สินั่งรถไฟฟ้าเนาะ และตอนนี้เฮาก็ต่อคิวซื้อเหรียญนั่งรถไฟฟ้า BTS MRT ใต้ดินเนาะ โอเค เดี๋ยวเฮามาซื้อ โอเค แล้วตอนนี้เฮาก็ได้เหรียญแล้ว ก็สิมาแตะหยอดเนาะพี่น้อง เนี่ย ไป let's go. เฮาก็สินั่งรถไฟจากสถานีพระราม 9 เฮาสิไปสามย่าน <coughs> ไปวัดหัวลำโพง แต่ว่าบ่ต้องนั่งรถไปวัดหัวลำโพงนะ ถ้านั่งรถมันสิเลยวัด แต่วัดมันสิอยู่สามย่าน เฮาก็นั่งรถไฟจากพระราม 9 ไปสถานีสามย่าน แล้วเฮาก็ขึ้นอยู่หั่น โอเคพี่น้อง เดี๋ยวไปกันเลย นั่งบันไดเลื่อนลงมาอีก ถึงสถานีรถ โอ้ย ทันบ่น้อ ปึ๊บ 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 โอ้ย บ่ทัน ตอนนี้บ่ทันรถเนาะ รถไปก่อนละ โอเค เดี๋ยวรอขบวน เดี๋ยวเฮารอขบวนเอา ตอนนี้เฮาบ่ทัน โอเค รถออกไปแล้ว มาบ่ทัน ย่าน เนี่ย เป็นสามย่าน วัดหัวลำโพง ตอนนี้เฮาอยู่ข้างล่างประมาณสามชั้น ลงมาลุ่ม นั่งบันไดเลื่อนมาสามครั้ง ลงมาฮอดใต้ดิน ฮอดสถานีรถข้างล่างเนาะ ลงมามันก็จะมีบันไดเลื่อน ฝั่งนี้อาจจะไปฝั่ง ไปห้าแยกลาดพร้าว นั่งฝั่งนี้ และตอนนี้ก็ยืนต่อคิวกันรอรถเนาะ ให้ดูบรรยากาศ รถไฟมันก็ MRT หรือว่า BTS ก็จะเป็นกฎเนาะ ต้องยืนต่อคิวกัน ลัดคิวบ่ได้ เฮาต้องยืนขึ้นบันไดเลื่อนหยังคือกัน เฮาก็ต้องยืนต่อคิวกันแค่นั้น ตอนนี้ก็คนมารอเต็มที่แล้ว และตอนนี้รถก็มาถึงแล้ว ตอนนี้เฮาก็ประตูสิเปิดเนาะ ประตูเกือบ ประตูเปิด ปล่อยให้คนลงก่อน เฮาก็หลบข้างๆ โอ้ รถไฟฟ้า ตอนนี้ก็ขึ้นเนาะ เดี๋ยวเฮาขึ้นรถกันเลย โอ้ คนเยอะจริงๆ ว้าว ว้าว ครับ ตอนนี้ก็คนเต็มจากแน่เลยเนาะ โอ้โห คนเต็ม ตอนนี้เฮาก็มาถึงสถานีสามย่านแล้ว เดี๋ยวเฮาขึ้นไปวัดหัวลำโพงเลย โอเค ไป สถานีนี่สามย่านมันสิมีรถวิ่งสองขบวน ทั้งชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนนะ ขบวนหนึ่งอยู่ทางล่างกับขบวนหนึ่ง กลายเป็นสองขบวนขึ้นมา ถือว่าชั้นนี้เลิกขนาดใต้ดินสถานี เพราะว่ามีรถสองขบวน ขบวนหนึ่งข้างบน ขบวนที่สองข้างล่าง เฮายังบ่ขึ้นไป ผ่าน เฮาขึ้นไปเลย และตอนนี้เฮาก็เอาคีย์การ์ดหยอด ประตูก็เปิด และบันไดเลื่อนชั้นนี้ก็เป็นชั้นที่จะขึ้นไปบนดิน ขึ้นไปถึงวัดหัวลำโพงปั๊บ ไปถึงบนอากาศย่างเลยปั๊บ เนี่ย ด้านนี้ก็คือวัดเนาะ วัดหัวลำโพง ขึ้นมาก็เป็นถนนเลย เจอ นี่นะ นี่ก็เป็นสถานีสามย่านใต้ดิน ตอนนี้เราก็ย่างไปวัดหัวลำโพง นี่วัดหัวลำโพง ตอนนี้ก็มุ่งหน้าออกทางออก และก็เป็นอุโมงค์ยาวที่สุดอะในสถานีรถไฟ และนี่เราก็มาวัด เข้ามาในวัด สิมาไหว้พระ วัดหัวลำโพง คนหลาย คนจีน คนต่างชาติเยอะแยะนะ เต็มเลย เดี๋ยวเฮาสิมาเอาดอกไม้ธูปเทียน และเทียน ขอโชคขอลาภนะ ตรงนี้แหละ ตอนนี้เฮาก็เอาดอกไม้ อันนี้เท่าไหร่ครับ 5 บาทใช่ไหม สาธุ ขอข้าได้โชคได้ลาภ โอเค เฮาก็สิไปไหว้กัน ได้ดอกไม้มาแล้ว โอเค ตอนนี้เฮาก็สิมาไหว้พระขอพรกันนะตอนนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราไหว้พระก่อนพี่น้อง โอเค บ๊ายบาย โอเค แล้วตอนนี้ก็มาถึงจุดเทียนประจำวันเกิดเนาะ สิ่งบ่ดีในโตก็ขอให้ไหลไปในน้ำนำในเด้อ สาธุ ขอให้แต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ปีใหม่นี้ก็ขอให้ได้เจอสิ่งดีๆ โอเค เดี๋ยวเรามาบูชาเอาเครื่องถวายสังฆทานนะ ปัจจัย 100 ครับ แล้วก็เครื่องสังฆทานชิ้นหนึ่ง จากหลวงพ่อ สาธุ สาธุ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น สาธุ ขึ้นไปไหว้พระข้างบน และตอนนี้เฮาก็เฮ็ดภารกิจเรียบร้อย เฮามาไหว้พระ ขอพรถวายสังฆทานอันเป็นเสร็จสิ้น แล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ โอเค ส่ำนี้ บ๊ายบาย ที่นี่วัดหัวลำโพง โอเค